มอันนี้ แป้งเหนียวนุ่ม นี่ยายข้างบ้านเผลอหยิบไปอันหนึ่งกูไปผูกคอตาย วันนี้ต้องไปงานศพเนี่ยใส่ชุดดำมาเนี่ย แป้งเหนียวมาก นุ่มด้วย ปัญหาเกิดอีกแล้วระดับชาติเลย
แดกยังไง
แพ็กเกจจิ้งทำอย่างมาตรฐาน รัดแน่น ไม่มีเคลื่อนเลยขนมปังอ่ะ ยังไงก็ไม่หล่น นี่
ถึงก็เดลี่ควีน
ไม่มีหล่น สุดยอดจริงเลยผมอุดหนุนตลอดผมซื้อตลอดซื้อกินตลอด
อ่านได้คล่องใช่ไหม
สั่ง
ไม่จะได้แดกหรือยัง
ได้แป้งบอกแล้วเหนียวนุ่ม
ฉีกออกเถอะ
เหนียวนุ่ม
กินชาตินี้ขี้ยันชาติหน้า
รสชานมซะด้วย ผสมส้มมั้ง
ส้มหรือสารส้ม
ผสมส้ม กินให้ดูคำเดียว
แต่ที่เหลือ
ทิ้ง หยอกหยอก หยอก ดูนะครับผม
เมื่อกี้มันชิ้นยาวไหมอะ
โอ้ ไส้นี่ฟูออกมาเลยนะครับ
ไอ้เหี้ยเหมือนพาคินเลยวะ
กิน
เหี้ยเหมือนพาคินเลยวะคินเลยวะคิน
สำลักเลยว่ะ
พาคินอ่ะนึกถึงเนี่ย
คำแรก
เลียก่อน
ถ้าจำผิดนี่มันมะนาวชัดๆ
แทบจะละลายในปากเหมือนไม่ได้เคี้ยว
เป็นลิกูดด้วย
เฮ้ยกระโถนไหน ยอ